ลุงตุ๊กเด็กหายไป2คนลุงตุ๊ก มาครับผมแคนลีกนะครับซีซั่นที่5รอบที่2นะครับสายบีวันนี้โดดที่2กับแดนชำระบาปครับพร้อมแล้วเราไปบูย่ากันครับ ลุงตุ๊กเด็กหาย2คน เมื่อกี้อยู่ในห้องยังครบ4อยู่เลยอะ ใครอยู่ในห้องอย่าพับจอนะพับจอหลุดนะครับลุงบอกเลยว่าเกมตอนนี้มันแปลกๆอยู่นะ เอาละครับผมตรงนี้ร้านเฮาเหมือนจะเจอแล้วครับผมตรงนี้เบบี้ชีดันลงมาแล้วด้านหลังตรงนี้ใครเราโดดเข้ามาตรงนี้เก็บปูเรียวมาได้ครับโอเรียวปูเรียวหายไปหนึ่งครับตรงนี้เรียลิตี้หายไปหนึ่งอย่างรีพาแนวอยู่ด้านในครับโอเวอร์เรียวม้วนอยู่ครับตรงนี้ทีเรียวตามเข้ามาเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าครับตรงนี้ ลาดเท้าครับตรงนี้เปิดริมแรกจากรีทา เอาเลยครับผมแล้วรีทามโดนเคาะมาเหมือนกันครับตรงนี้ร้านเท้าตามเข้ามาครับเบสิกตามเข้ามาแล้วตรงนี้ยังไงแล้วโดนเคาะเข้าไปทีเบบี้ชีตรงนี้เอาแล้วครับผมตรงนี้ว่ายังไงแล้วเก็บมาได้หนึ่งแล้วครับผมตรงนี้ร้านเท้าเคาะไปครับตรงนี้แล้วเบสิกดาวลงไปหายไปหนึ่งแล้วโดนอัดเข้ามาเหมือนกันแล้วครับตรงนี้เอาแล้วเรียลิตี้หายสองเรียลิตี้หายสองครับตรงนี้โอเวอร์เรียวชุบได้ครับผมเอาสิครับต้นเกมตรงนี้สำหรับร้านเท้าเปิดมา3
Triple kill.
elim มาดูพี่ยีกันบ้างครับตรงนี้กิ้วกิ้วแล้วกิ้วกิ้วได้มาหนึ่งเรียบแล้วดาวลงไปเหมือนกันนะครับตรงนี้หายไปหนึ่ง เอายังไงดีครับตรงนี้พี่ยาหยีจะช่วยได้หรือเปล่ามีใครมาช่วยไหมครับตรงนี้แล้ว TDC ครับไปเก็บยาหยีมาได้ครับตรงนี้กิ้วกิ้วดาวลงไป TDC มา2นะแต่ได้มา1 elim ครับตรงนี้เสียปานคุงไปด้วยแล้วเหลือแมลงชาบคนเดียวงานเข้าเลย TDC เมื่อกี้ทำคะแนนดีมากเลยนะเมื่อกี้ทำอันดับดีนะครับคะแนนดีด้วยงานเข้าหรือเปล่าตรงนี้สำหรับ TDC ครับตรงนี้หายไป2คน โอ้ แล้วบิ๊กแบร์ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบครับผม S2K ตรงนี้ต้องแก้มือหน่อยแล้ว BBG ครับหาย2เหมือนกัน BBG เมื่อกี้เพิ่งคว้าบูย่ามาครับตรงนี้ หายไป2เสียขนมหวานกับตะเคไปตรงนี้เราเหลือคันโมกับง่วง2คนครับตรงนี้กระป๋องมาแล้วกระป๋องกับ BBG ครับตรงนี้ลูก้าเก็บมา1ค็อกเทลมาอีก1 elim TLC ครับตรงนี้ต้นเกมหายไป2แล้วขึ้นไปบนนี้จะเจอหรือเปล่าแล้วพี่ยาหยีรออยู่ด้านบนแล้วครับผม TLC เลยครับผมตรงนี้พี่ยาหยีไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับตรงนี้แล้วเรียลิตี้หายไป2เหมือนกันพี่ยาหยีตรงนี้แล้วลงมาด้านล่างแล้วครับ TLC อยู่ด้านบนแล้วครับผม เอาสิครับแล้ว TTC จบไปเลยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ TTC ตรงนี้ไป12เลยครับผมหายไป2คนงานเข้าเลยแล้ว BBG กลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมนะครับผมนะมาดูกันต่อครับตรงนี้ว่าโดดที่2นี้ใครจะคว้าบูยาครับผม BBG สู้ๆแล้วพี่หยีครับตรงนี้ได้มา2 elim จากโนเนม1แล้วก็กิ้วกิ้วอีก1ครับผม ลุ้นจนอกสั่นขวัญแขวนโอ้อกสั่นเลยเหรอ โอ้ถ้าจะสะเทือนน่าดูถ้าลุงหมีอกสั่น เลยครับ BKL ครับตรงนี้เปิดมาได้1 elim จากราเชนครับผมแล้ว BKL กับรัฐเฮาจะเจอกันหรือเปล่าครับตรงนี้ BKL เห็นหรือเปล่าตรงนี้สำหรับ ราเชนนะครับซาเวทครับผมรัฐเฮาตรงนี้ค่อยๆดันออกมามาดูเอเซกันบ้างครับตรงนี้เปิดมาได้2 elim ครับโดยการไปเก็บ TLC มาครับผมตรงนี้หมูย่าง2 elim จาก AZ ครับผมสวัสดีครับเค้ก FC ตาเคนะ MJN Junior ครับตรงนี้เกโดดที่แล้วจบ12ใบครับต้องแก้มือหน่อยละครับผม โดดนี้ต้องแก้มือหน่อยนะครับสำหรับ MJN Junior มีให้แก้มืออีก2โดดแล้วพี่ยาหยีไปเคาะมาได้อีกหนึ่งจากกิ้วกิ้วครับผมตรงนี้ได้มาอีกหนึ่ง elim ไปเจอกับใครนะครับพี่ยาหยีตรงนี้เราเก็บ TLC มาได้แล้ว TLC ครับตรงนี้น้องพับดาวลงไปอีกหนึ่งครับโดนเคาะมาเอาเลยครับ TLC ตรงนี้เพิ่งชุบกลับมาได้แล้วตรงนี้ฟาวิทถอยก่อนแล้วครับเจ้ามาร์คถอยก่อนเอาไปตั้งหลอกก่อนแล้วครับผมตรงนี้พี่ยาหยีจะขึ้นมาเลยหรือเปล่า เอาดิครับผมตรงนี้แล้วมาแล้วครับผมพี่ยาหยีมาแล้วครับตรงนี้แล้วบิ๊กแบร์ครับไปเก็บ TLC มาได้บิ๊กแบร์หรือ BBG เมื่อกี้ขึ้นมาเอาแล้วครับ BBG ตรงนี้เสียไปหนึ่งครับตัวขนมหวานเอาลงไปก่อนครับแล้วออกจากเกมไปครับกระป๋องข้อมาได้เราให้ไปง่วงนอนให้ไปเม็ดหนึ่งตรงนี้เราไปครับไปทีเราโดนข้อขวามาใส่วอลปิดไปก่อนแล้ว BBG ตรงนี้หายสองแล้วข้อมาได้แล้วทุบเพื่อนกลับมาได้แล้วข้อไปเก็บดังโง่มาได้ครับตรงนี้กระป๋องหายไปหนึ่งเหมือนกันหายสองแล้วเสียดังโง่ไปด้วยแล้วเหลือค็อกเทลกับรูก้าสองคนแล้วชุบกลับมาได้ครบตี้เหมือนเดิมเอาดิครับผมตรงนี้ค็อกเทลมาค็อกเทลมาแล้วไปเก็บมาได้หนึ่ง TLC หายไปสามครับตรงนี้แล้วตามออกจากเกมไปก่อน เดี๋ยวตีเหลือเจ้าม้าคนเดียวแล้วครับตรงนี้ม้วนถอยหลังอยู่เอาดิครับมาดูกันต่อครับตรงนี้กระป๋องกลับมาได้แล้ว BBG ครับตรงนี้ชุบกลับมาได้ครับผมเสียง่วงไป สู้ๆนะเด็กๆของพี่ เชียร์ใครพิมพ์มาเชียร์ใครพิมพ์มา เชียร์ใครพิมพ์มาได้เลย เอาได้ S2K ครับตรงนี้ ยังอยู่กันครบนะครับบิ๊กแบงตรงนี้ได้มา3 elim แล้วครับผมไปเก็บ TLC มาได้ด้วยครับตรงนี้แล้วเก็บ BBG มาได้หรือเปล่าสำหรับบิ๊กแบงตรงนี้ เอาเดี๋ยวขอมาได้แล้วครับผมตรงนี้แต้มไทยอาร์ตอยู่ด้านบนครับมีใหญ่ตรงนี้1 elim ครับเก็ตอีก1 elim ครับผมตรงนี้3 elim ครับผมนะ ตรงนี้ไปแล้ว2ทีมนะครับ TTC แล้วก็ TLC ครับผม พี่ยาหยีตรงนี้เอาแล้วพี่ยาหยีหาย3เลยตรงนี้ได้มา5 elim แล้วครับผมตรงนี้ไปโดนเคาะมา เจียลุงค่ะวันนี้เม็ดพลอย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  สู้ๆค่ะคนภาคขอบคุณค่ะน้องสาวคนสวยแล้วตรงนี้ชุบเจ้าแดนกลับมาได้แล้วครับผมสำหรับพี่ยาหยีครับตรงนี้ เอาดิครับผมตรงนี้ BKL ได้มา1 elim จากลาเชนครับพอดีตามช่องเม็ดพลอยด้วยนะ มาร์คตอมนิวบัฟซูซูน้องปั๊บน้องปั๊บ ร้านเฮาครับตรงนี้3 elim จากรีไทม์ เอซันครับตรงนี้ของอีริมครับยังอยู่กันครบทุกคนนะ MJN จูเนียร์แล้วโดนเคาะมาก่อนครับตรงนี้เอาแล้วครับมาเจอกับบิ๊กแบร์หรือเปล่าครับตรงนี้เราชุบกลับมาได้ลาเต้ดาวลงไปตรงนี้ชุบกลับมาได้อยู่ครับผมบิ๊กนะตามเข้ามาแล้วเคาะเข้าไปจริงเอาเลยครับ MJN ตรงนี้ว่ายังไงโดดเข้ามาครับตรงนี้บูมเพจเบ็ดเดี๋ยวเราใบเข้าไปครับตรงนี้เราลาเต้ดาวลงไปครับ MJN หายไปหนึ่งครับบิ๊กนะตรงนี้ใช้วอลปิดไปก่อนแล้วครับผมยังไงดีตรงนี้เคาะเข้ามาแล้ว MJN หายไปหนึ่งแล้วเก็บคืนมาได้หนึ่งเหมือนกันแล้วครับผมตรงนี้สำหรับบิ๊กแบร์บิ๊กแบร์หายสองหายสองแล้วเหลือคาเคนดาวลงไปแล้วสาวสี่เลยครับตรงนี้เอาเลยครับแล้วหรือจบเลยโอ้ MJ จูเนียร์หรือบิ๊กแบร์จบไป บิ๊กแบร์ตรงนี้จบก้าวไปด้วยแล้วครับผมโดยการรื้อของ MJ Junior ครับตรงนี้ได้มา4 elim เอาละครับผมตรงนี้ MJN จะกลับมา ฟื้นตัวเองได้หรือเปล่าแล้ว AZ โดน BKL หรือจบเลย โอ้ AZ ตัวนี้จบแปดไปครับผม BKL มาลื้อไปได้ครับตรงนี้5 elim จาก BKL แล้วพี่อายีครับตรงนี้5 elim กลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมแล้วครับผม โอ้แล้วมันจับไม่ทันแล้วครับตรงนี้ โอ้ตรงนี้สำหรับ AZ นะครับผมจบไปอีกหนึ่งแล้วครับตรงนี้ จุ่มยายแค้นนะจุ่มยายเขาแค้นนะ ตรงนี้5 elim ครับจาก BKL ครับผมรัดเฮาตรงนี้3 elim จากรีไทม์ แล้ววงมันเริ่มบีบแล้วครับผม ตรงนี้4 elim นะครับจาก MJN Junior ครับผมเรียลลิตี้ตรงนี้เห็นแล้วโดนคอใต้วอลปิดไปก่อนครับกูเรียวตรงนี้ว่ายังไงเอาเลยครับผมพาแนวโดนคอหลังแล้วมาพาแนวมาแล้วโอเวอร์เรียวตามเข้ามาแล้วโดดลงมาครับตรงนี้ทีเดียวครับดักไม่อยู่กูเรียวโดดคอไปแล้วเก็บกระป๋องมาได้ครับดาโงดาวลงไปครับตรงนี้กระป๋องเสียไปหนึ่งดาโงดาวลงไปว่ายังไงลูก้าแล้วคอกเทลโดดลงมาก็ครับตรงนี้หมีป่องดาวลงไปด้วยครับตรงนี้เอาเลยครับตรงนี้ยังไงกระป๋องแล้วชุบกลับมาได้ยังไงดีตรงนี้ลูก้าหมุนออกมาแล้วแดนออกมาค็อกเทลตรงนี้เอาเลยครับผมไปชุบเพื่อนมาได้ครับตรงนี้เราชุบกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมแล้วตรงนี้ค็อกเทลยังไงลูก้าเอามาอีกหนึ่ง elim ครับตรงนี้กระป๋อง6 elim ไปแล้ว โดดสองโดดสองเกมโดดสอง เอาสิครับผมกระป๋องก็ไม่เบาเหมือนกันแล้วครับโดดนี้ขอแก้มือหน่อยแล้วเหมือนจะเจออีกลูก้าเล็งเล็งแล้วสับหรือเปล่ายังไม่สับแล้วโดนอัดระเบิดเข้ามาครับลูก้าตรงนี้แล้วแดนออกมาก่อนแล้วครับผมค็อกเทลดังโง่ว่ายังไงดังโง่ตรงนี้ได้มาหนึ่งอีลิมเอาเลยครับมีป่องกลับมาได้ครับผมตรงนี้ค็อกเทลแล้วแดนออกมาครับแดนออกมาแล้วสวนแดนเราสวนแล้วใต้บอลปิดไปก่อนครับตรงนี้ค็อกเทลเปลี่ยนเจ็บแล้วเจ็บแล้วต้องเข้าเจ็บแล้วต้องเข้าแล้วเราเก็บปูเรียวมาได้ครับตรงนี้ที่หายไปหนึ่งครับตรงนี้เอาสิครับแล้วตรงนี้หวนออกมาค็อกเทลจะเอาตามออกเอาจากเกมไปก่อนไหมตรงนี้เอาอีลิมมาก่อนอีลิมที่6ครับตรงนี้เอาแล้วอัดระเบิดเข้าไปแล้วครับผม ตรงนี้ด้านหลังแล้วเรียลิตี้ครับผมดีเข้าวงแล้วครับตรงนี้โอเวอร์เรียวมา เอาแล้วโอเวอร์เรียวโดนเคาะมาครับตรงนี้ได้บอลปิดไปก่อนแล้วโดนเคาะมาสกายเลอร์มาทีนึงครับโอเวอร์เรียวดาวลงไปครับตรงนี้ BBG ง่วงไอ้เคาะมาได้ครับเรียลิตี้หาย2เลย แล้ว BBG ตรงนี้หาย2เหมือนกันครับตรงนี้เอาสิครับเหลือคันโมตรงนี้กับม่วงม่วงได้มา3 elim ครับตรงนี้ BBG เสียขนมหวานครับปาเคไป ตรงนี้ยังเหลือนะครับพี่ยาหยีตรงนี้เอาเลยครับ7 elim แล้วตรงนี้เสียโนเนมไป1มีใครชุบได้หรือเปล่าแล้วโดนจ่อมาจากด้านหลังแล้วครับตรงนี้พี่ยาหยีว่ายังไงได้วอลปิดไปก่อนแล้วโดนเคาะเข้าไปทีกิ้วกิ้วได้วอลไปเอายังไงดีครับตรงนี้โนเนมมีใครชุบได้ไหมแล้วมันอยู่คนละฝั่งนะครับผมมันชุบไม่ได้แล้วครับตรงนี้แดดออกมาก่อนแล้วครับตรงนี้ว่ายังไงแล้วอยู่นอกวงด้วยกิ้ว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 ว่ายังไงเจ้าแดนแดนแดนออกมาครับพี่ยาหยีตรงนี้พันยากันอยู่เอาเลยครับเราเห็นด้านบนเห็นด้านบนตรงนี้เห็นด้านบนตรงนี้กิ้วกิ้วไปแล้วกิ้วกิ้วไปแล้วเห็นจะขึ้นเลยหรือเปล่าแล้วอัดเข้ามาแล้วโดน779เคาะเข้ามาครับตรงนี้เอายังไงดีกิ้วกิ้วตรงนี้เจ้าแดนตามเข้ามาแล้วเจ้าบอลปิดไปก่อนแล้วโดนใบมาด้วยครับตรงนี้เอาสิครับผมยังไงดีเอาเลยครับกิ้วกิ้วโดนใบมาแล้วเจ้าแดนตรงนี้โดนเคาะมาหายไปครึ่งหลอดแล้วเคาะเข้าไปทีครับพี่ยาหยีตรงนี้โดนเคาะเข้าไปทีครับอ่าน โดนเคาะขวามาตรงนี้ดาวลงมาครับเดลตี้เคาะมาได้พี่ยาหยีเสียไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เหลือ2คนเหลือ2คนยังไงพี่ยาหยีไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครับตรงนี้2คนยังไงดีเรียลิตี้เหลือ2เหมือนกันนะครับตรงนี้2 2 2 2พาแนลโดนมาแล้วเคาะเข้าไปทีครับตรงนี้เอายังได้บอลปิดไปก่อนแล้วโดนเคาะหลังเข้ามาครับตรงนี้พาแนลแล้วเคาะมาพี่ยาหยีเสียไปอีกหนึ่งแล้วตรงนี้เจ้าแดนดาวลงมาครับเหลือกิ้วกิ้วคนเดียวกิ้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 วเคาะไปติดโคโน่ลงใต้บอลปิดไปก่อนครับตรงนี้เราเคาะซ้ายเข้ามาแล้วหัวลงมาตรงนี้โดนเคาะเข้าได้กิ้ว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 แล้วปืนมาลีลาปืนมาลีลาปืนมาลีลาครับตรงนี้กิ้วกิ้วหมดแล้วมากิ้วกิ้วยังหมดได้อยู่แล้วโดนเคาะเข้าไปกิ้วกิ้วเก็บมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้เอาดิครับผมแล้วยังไงคนเดียวเหลือ1 1 1 1ยังไงกิ้ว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 แล้วเรียบร้อยเลยกิ้วกิ้วหรือเดลตี้จบไป โอ้ กิ้วกิ้วมาดีจัดเลยครับตรงนี้พี่ยาหยี9 elim ไปแล้วครับแล้ว BKL หาย3เหลืออีโบราคนเดียว โอ้ตรงนี้ได้มา5 elim แล้วครับตรงนี้รัดเฮายังอยู่กันครบครับผม MJ Junior ครับตรงนี้ตามเข้ามาแล้วตรงนี้เก็บ elim น่าดูเลยครับตรงนี้เอาเลยครับบิ๊กนะโดนเขาได้บอลมาครับลาเต้ตามเข้ามาแล้วหรือ BBG จบไปหรือการลือของ MJN Junior โอ้อะไรจะตึงขนาดนั้น เรียกหมอให้พี่บอยทีหอบเกลิบแน่ๆ ฮึบไว้ฮึบไว้เป็นไงสเต็ปวงกลม สเต็ปวงกลมละยายอ่ะ MJ Junior ครับตรงนี้8 elim ไปแล้วแล้วโดดที่2เขามาแก้ได้แล้วครับผม S2K ครับตรงนี้3 elim จากโรบิน2เซฟ1ครับเดอะก็อตปลาเผาตรงนี้ยังอยู่กันครบเอาดิครับผมตรงนี้แล้วพี่ยาหยีจบไปครับค็อกเทลไปลื้อมาได้ครับตรงนี้เอาดิครับลาครับป่องไปลื้อพี่ยาหยีจบไปแล้ว ป่องตรงนี้เหลือ2คนแล้วค็อกเทลขอเอาแล้วครับแล้วเก็บลาดเขามาได้ครับตรงนี้แล้วเหลือดังโงกับค็อกเทลดังโงกับค็อกเทลดังโงเห็นแล้วให้หัวแดงๆไปเก็บบีบีชีมาได้แล้วครับเสีย2เลยแล้วเหลือแม็กกับเบสิกเบสิกไดวอลเข้ามาแล้วเดือเข้ามาตรงนี้ไปเก็บดังโงมาได้ครับตรงนี้เอาสิครับผมแล้วสามออกจากเกมไปเอาสิครับผมตรงนี้แล้วเพิ่ม elim มา กระป๋องตรงนี้เสียไป1แล้วเลือกของเทลจบไปครับตรงนี้ S2K ไปลื้อมาได้เอาดีครับผมตรงนี้ BKL เหลือ1ด้านเฮาเหลือ2 MJN แล้วก็ S2K ครับ2ทีมนี้โอกาสจะเปิด Booyah สูงแล้วเดือดก้อนเคาะเข้ามาโดนเคาะเอาเลยครับปลาเผาหายไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ S2K เสียไปหนึ่งเอาเข้ามาตรงนี้โรบินดาวลงไปด้วยครับตรงนี้ลาเต้ไปเคาะ MJN มาดูเหลือเกินตรงนี้บิ๊กนะเคาะเข้าไปครับตรงนี้ตูนเห็นแล้วไปแล้วตูนบอกว่าผมมาแล้วครับผมมาแล้วแล้วเคาะไปอีกมาแล้วเคาะเข้าไปอีกเอายังไงตรงนี้ S2K ชุบกันตรงนี้เสียไป2เสีย3เลยแล้วเหลือเดือก้อนคนเดียว S2K เหลือก้อนคนเดียวยังไงเขาเข้าไปอีก MJ Junior แล้วหรือไปจบไปครับตรงนี้ MJ Junior หรือ S2K จบไป เอาเลยครับโอกาสที่จะปิด Booyah ครับของ MJ Junior มาแล้วครับผมตรงนี้มีแก้วเหลือคนเดียวเห็นแล้วเคาะยังไงเอาเลยครับผมตรงนี้อีโบลาไปเคาะได้ครับผม MJ เสียไปหนึ่งแล้วไง2-1 2-1ตรงนี้เอายังไงเคาะเข้ามาแล้วเรียบร้อย โอ้จูเนียร์มาแก้มือไดโดที่2แล้วครับผมตรงนี้